สวัสดีค่ะมาเจอกันช่วงบ่ายๆนะคะ ก็ อยากจะมาเพิ่มเติมกับคำตอบคำถาม ไม่ใช่คำถามนะคะคำตอบในเรื่องของว่าจะทำอย่างไรให้กับ จะทำอย่างไรในเมื่อตัวเองเลือกที่เป็นเกย์เป็นสาวสองเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ผู้ปกครองหรือพ่อแม่ของเรายอมรับในตัวเรานะคะ ง่ายๆก็คือว่าหนึ่ง คุณถามตัวคุณเองว่าคุณ เป็นอะไร ตรงนั้นพอคุณรู้ว่าคุณอยากจะเป็นผู้หญิง คุณอยากจะเป็นทอม คุณอยากจะเป็นเกย์คุณอยากจะเป็นเก้ง คุณอยากจะเป็นอะไร ตรงนั้นถามตัวเอง ตริตรองกับตัวเอง พอเราได้คำตอบแล้ว เราก็นั่งคุยกับพ่อแม่ บอกเลยหรอกว่าโอเคแม่มันเป็นอย่างนี้นะ พ่อมันเป็นอย่างนี้นะ ทุกวันนี้อึดอัดนะ อย่างนั้นอย่างนี้ เพราะเราไม่อยากจะอยู่ในกรอบที่มันไม่ใช่ของเรา เราอยากจะเป็นตัวของเรา เรามีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงคนหนึ่งแต่ด้วยสรีระที่เกิดมามันผิดรูปผิดร่างแค่นั้น มันอาจจะดูเวอร์ เข้าใจไหมพูดดูแล้วมันพูดยากอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือว่า การนั่งคุยการแจ้งให้การทราบมันจะดีที่สุดนะคะ อย่างพี่พิมพ์เป็นอย่างเงี้ย ตั้งแต่ตอน รู้ตัวเองตอนอายุ5 ขวบอะค่ะ ไปตลาดก็จะร้องไห้เอานั่นเอานี่ แม่จะเป็นคนที่แอนตี้เยอะที่สุด แต่พ่อจะเป็นคนที่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สำหรับตรงนั้นก็โอเค มันก็ผ่านไปช่วงเรียนมหาลัยช่วงเรียนมัธยม ก็ อยู่ในบ้านก็ ดีดดิ้งนะคะ แต่คือว่าบางทีเราแอบแต่งหน้าข้างนอกบ้าน บางทีขี่รถเที่ยวกับนกยลดาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เราก็จะกลับมาก่อนเข้าบ้านเราก็จะล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากให้แก ไม่อยากโดนด่าพูดง่ายๆ เข้าใจไหมคะ เสร็จทีนี้พอเข้ามหาลัยพี่พิมพ์ก็ พยายามแต่งเป็นผู้หญิง พอแต่งเป็นผู้หญิงเสร็จแล้วได้ทำหน้าอก ได้ทำข้างล่างตอนปี3ปี4เราก็มีความสุขตรงนี้พ่อแม่เราก็รับเราได้ ทำไมถึงแม่พี่พิมพ์ถึงรับพี่พิมพ์ได้ เพราะว่าพี่พิมพ์พิสูจน์ตัวว่า เข้ามหาวิทยาลัยในช่วงปี2ปี3ปี4พี่พิมพ์ทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองได้ และมีเหลือส่งให้ทางบ้านค่ะ มันก็ทำงานทำนั่นทำนี่เราก็หาดูแลเลี้ยงตัวเองเราได้จ่ายค่าเทอมเราได้อย่างเงี้ยค่ะ ท่านก็เลยคิดว่าโอ้โอเค คนนี้มันอยู่ในสังคมได้ละ มันดูแลตัวเองได้ อ๋อ ตอนแรกที่เขา ไม่อยากให้เราเป็น เพราะเขากลัวแล้วว่าสังคมอ่ะคุณจะไปอยู่แล้วมันจะเป็นยังไง ก็จะมีโอกาสจะมีที่ให้เธอยืนอยู่หรือเปล่า เขาเป็นห่วง เพราะเขาเป็นห่วง เขาก็เลยด่า เขาก็เลยว่าเราตรงนี้ เข้าใจไหมคะ คิดในแง่ดีกับท่านค่ะ เพราะว่าบางคน พ่อแม่ด่าเป็นตุ๊ดเป็นเกย์เป็นเก้งหนีออกจากบ้านเตลิดเปิดเปิงจนไม่มีชีวิตที่ดี เพราะว่าคุณคิด ลบกับท่าน ต้องคิดบวกค่ะ ลองคิดบวกกับท่านดูว่าเขาเป็นห่วงเรานะ เขาเป็นห่วงว่าเราจะมีจุดยืนในสังคมไหม คิดดูดีๆนะคะ ตรงนี้ ไม่เอาอารมณ์เป็นใหญ่นะคะ สำหรับผู้ปกครองที่มีลูก ที่มีพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศอย่างนี้ ที่คิดว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ผู้หญิงหรือว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ผู้ชายแล้วว่ะ นั่งคุยกับเขาค่ะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องยอมรับในการตัดสินใจของลูกคุณค่ะไม่ใช่ว่าเฮ้ยมึงเป็นอย่างนี้มึงหักหน้ามึงทำร้ายทำเกียรติยศศักดิ์ศรีครอบครัวเอาลงบ้างเถอะค่ะศักดิ์ศรีอะค่ะ เพราะคุณไม่ได้อยู่กับเขาไปจนวันตายค่ะคุณอะตายก่อนเขานะคะ เขาจะต้อง ต่อสู้ในชีวิตอีกมากมายเลือกจงยอมรับในสิ่งที่เขาเลือกค่ะตรงนั้นแล้วลูกคุณจะเป็นคนดีอยู่ได้ในสังคมค่ะ เชื่อพิมพ์นะคะ อย่างหนึ่งก็คือว่า ในเมื่อพ่อแม่ยอมรับเราแล้วเราก็ต้องพิสูจน์ให้ท่านเห็นนะคะว่าเราสามารถทำงานเลี้ยงชีพดูแลท่านได้ โดยไม่ขาดตกบกพร่องนะคะตรงนี้ก็จะทำให้ท่านมั่นใจแล้วก็ ยอมรับเราได้อย่าง 100% ค่ะ ทุกวันนี้แม่พี่พิมพ์เรียกพี่พิมพ์ว่าลูกสาวพี่พิมพ์ก็มีความสุขพี่พิมพ์ก็ภูมิใจพ่อพี่พิมพ์เสียแล้วเข้าใจไหมคะ ก็ พี่พิมพ์ไม่เคยผ่านชีวิตเกย์ พี่พิมพ์เป็นอย่างนี้แต่5 ขวบใช่ไหมคะ มีญาติพี่น้องอีก2 คนที่เป็นลูกของลุงลุงกับคุณแม่ของพี่พิมพ์เขาไม่ชอบกระเทยค่ะแต่เรา กับลูกพี่ลูกน้อง2 คนทั้งหมด3 คนเป็นสาวประเภท2เหมือนกันค่ะแล้วก็ผ่าตัดแปลงเพศเหมือนกันทุกวันนี้ลุงและคุณแม่พี่พิมพ์ ยอมรับพวกเรา ได้ 100% พี่พิมพ์ได้พูดได้เต็มปากค่ะเพราะว่าเราดูแลท่าน เราเลี้ยงดูท่านทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อุ้ยลุงนะคะเพื่อนมาหาที่บ้านนะตัว เรียกชื่ออย่างนี้นะคะ ไม้ค่ะฟืนนะคะลอยเฟี้ยงอย่างนี้เลยค่ะโหดมากค่ะ น่ากลัวค่ะตรงนั้นแต่ก็เดี๋ยวนี้ท่านยอมรับเราได้ท่านคุยแล้วท่านไม่มีปัญหาใดๆแล้วก็โอเคเข้าใจไหมคะหนึ่งเราต้อง และอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าในเมื่อเราตัดสินใจเลือกที่เราจะอยู่เป็นเพศไหนแล้วเราอยากจะเป็นผู้หญิงเราก็เป็นผู้หญิงเราอยากจะเป็นผู้ชายเราก็เป็นผู้ชายใช่ไหมคะนี่พูดถึงด้านทอมกับกระเทยแล้วกันนะคะพอเราเลือกแล้วเสร็จเราต้องทำตัวเราต้องยอมรับแล้วก็เราเคารพในตัวเราเอง respect yourself นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ก่อนที่เราจะทำให้คนอื่นมายอมรับในตัวเราเราต้องมีการวางตัวเราต้องมีการ ไม่ใช่ฝืนนะคะเราต้องเป็นตัวของตัวเอง วางตัวแต่การเป็นตัวของตัวเองในบางครั้งก็อย่าให้ไปแบบว่า ให้มันหลุดให้มันเวอร์เกินเข้าใจไหมกรี๊ดกราดไร้สาระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดู สังคมผู้หญิงเขาเป็นยังไงเราต้องดูวิธีการดำเนินชีวิตของเขาว่าเขาจะปฏิบัติยังไงเราก็ต้องเอามาเป็นแบบอย่างของเราผู้หญิงที่ดีนะคะแต่ผู้หญิงที่ดีกรี๊ดกราดจิกหัวปล้นผัวชาวบ้านเราก็อย่าไปเอาเข้าใจไหมคะ ตรงนี้มันก็พูดไม่ได้นะมันก็แล้วแต่คนนะคะแต่คือว่า เราต้องทำให้สังคมเขายอมรับเราเราก็ต้องวางตัวเราให้ดีใช่ไหมคะแต่ถ้าเราบอกว่าสังคมทุกวันนี้ไม่ยอมรับฉัน แต่หล่อนทำตัวยังไง ไอ้ปุจใจไอ้ปุจใจอย่างเงี้ยแล้วใครจะยอมรับหล่อนล่ะ เราไม่ได้ให้ฝืนนะคะเราก็ต้องวางตัวเราต้องรู้จักการวางตัวเราต้องรู้จักการอยู่ที่ว่าเราจะอยู่ยังไงในให้รอดในสังคมนี้เข้าใจไหมให้เขายอมรับเรามากขึ้นให้เขาออกกฎหมายมารองรับเราหลายอย่างค่ะที่สังคมไทยที่ทุกวันไม่ได้เพราะอะไรไหมคะ เพราะสาวประเภทสองขาดซึ่งความ บางคนแล้วกันนะคะพี่พิมจะไม่พูดว่าทุกคนบางคนเขาแบบว่า เหมือนปลานะคะมันเน่าอันหนึ่งตัวหนึ่งมันก็จะเน่าทั้งเข่งเราต้องวางตัวเราต้องทำให้เขายอมรับนะคะเพราะเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้รุ่นพี่เราอะค่ะเขาสร้างฐานให้เราดีแล้วค่ะจำไว้นะคะกระเทยรุ่นน้องกระเทยน้อยต่างๆนะคะ ต้องทำตัวดีวางตัวนะคะต้องเป็นคนดีต้องทำตัวที่ดีนะคะเพื่อสร้างฐานไม่แข็งและอีกหน่อยเราจะได้มีกฎหมายมารองรับเราพวกเรานะคะ โดยที่เราอยู่ใน สังคมได้อย่างผงาดแล้วก็ อย่างภาคภูมิใจเฉกเช่นผู้หญิง คนอื่นๆสิทธิเท่าคนอื่นนะคะตรงนี้ฝากไว้นิดนึงนะคะ โอเคนะคะก็อยากให้ทุกคนอ่ะอีกเรื่องหนึ่งแล้วพี่เอกเขาบอกว่าใครที่ตัวใหญ่180ก็อย่าเป็นเลยผู้หญิงอ่ะมันไม่เกี่ยวหรอกพี่หญิงพี่เอ๋บ่จริงเจ้าเข้าใจก็ คนมันจะเป็นที่ใจเนาะมันอยากจะเป็นก็เป็นเข้าใจไหมคะก็คือว่า เราก็อยากจะแบบว่า ร่างกายมันไม่สำคัญมันสำคัญที่จิตใจตรงร่างกายเราก็ต้องดูแลตัวเราเอง take ฮอร์โมนไปใช่ไหมคะว่าโอเคตรงนี้ เรารู้แล้วว่าเราอยากจะเป็นผู้หญิงเราก็ take ฮอร์โมนไปสิคะกีฬาที่มันเล่นโหดๆพี่บีมเคยเล่นวอลเลย์บอลพี่บีมไม่เล่นค่ะพี่บีมกลัวไหล่ใหญ่เข้าใจไหมคะพี่บีมก็อยู่ตรงนั้นพี่บีมก็ take ฮอร์โมนมาเรื่อยๆจนเสร็จโอเคพอฉัน transform ตัวเองเป็นผู้หญิงเสร็จ พี่พิมก็ค่อยมาออกกำลังกาย weight ตามแขนตรงนี้เพราะร่างกายเราได้ตัดฮอร์โมนบางส่วนเราออกไปแล้วเข้าใจไหมคะตรงนี้ฮอร์โมนชาย ความเป็นชายของเรามันตัดออกไปแล้วตรงนี้มันก็จะดูแลรักษาง่ายขึ้นทำให้เรา soft ลงอะไรลงอย่างนี้เข้าใจไหมคะโอเคนะคะพี่เอตรงนี้คุณน้องขอแย้งจริงๆค่ะเพราะว่า คนสูงๆสวยๆก็มีเยอะนะคะนางแบบหุ่นดีๆสาวสองก็มีเยอะค่ะเขาก็ soft ลงได้ค่ะหลายๆคนค่ะที่พี่รู้จักนะคะ โอเคค่ะ สูงต่ำดำเตี้ยอ้วนผอมไม่สำคัญสำคัญที่จิตใจเราว่าเราเลือกจะเป็นสิ่งไหนแล้วก็เป็นคนดีแค่ไหนค่ะขอบคุณค่ะ